สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เจ้า Toyota นะคะ Altis ค่ะ 1.8 Esport นะคะ ปี 2015 ค่ะคุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ รุ่นสปอร์ตเนี่ยจะมีสเกิร์ตมารอบคันเลยค่ะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ แม็กลายสปอร์ตนะคะ สีดำค่ะ รุ่นพิเศษจากโรงงานนะคะ นานๆจะมีเข้ามาในสต็อกของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ปี 2015 ค่ะ รถเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งลงเทรลเลอร์เลย แล้วก็มาทำคลิปให้คุณลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ นี่เป็นโปรเจคเตอร์สวยมากๆค่ะ ดูแล้วสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเบื่อเลย ไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเติมใดๆแล้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชม วันนี้ขออนุญาตแวะที่ ภายในกันก่อนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้จะให้ชมรอบๆคันใช่ไหมคะ อันนี้เราแวะมาชมก่อนเพราะว่าอยากให้ดูภายในแล้วอะเพราะมันสวยมากๆ นี่เลย ตัวควบคุมกระจกนะคะ ก็คืออยู่ที่แผงประตูด้วยค่ะ เซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ ปรับพับไฟฟ้าค่ะ นะคะ แล้วก็มี scuff plate จากโรงงานนะคะ คิ้วบันไดค่ะ กันรอยกันลายเวลาขึ้นรถนะคะ โดยเฉพาะรองเท้าสาวๆเนาะ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมๆนะคะ เบาะสปอร์ตค่ะ เบาะเป็นทรวดทรงแบบสปอร์ตมาก มันจะดูโอบกระชับ ตัวเราเวลาขับขี่นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูไหมคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ กลิ่นหอมมากๆค่ะคันนี้ กลิ่นแบบว่า สะอาดสะอาดอะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่กันข้างในเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ชมเลขไมล์ปัจจุบันกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้สตาร์ทมันก็ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ นี่เลย ไมล์ 104,903 กิโลเมตรนะคะ นี่ได้ยินเสียงสตาร์ทหรือยังเอ่ย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแอร์ ดิจิตอลนะคะ ใช้กดได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบบแอร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียง สามารถใช้งานได้ง่ายๆมากเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยค่ะ แอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็คอนโซลจะเป็นแบบ แนวสปอร์ตเหมือนรถยุโรปเลยค่ะ เวลาอยู่ด้านในรถเนี่ยเบาะภายในสีดำเนี่ย มันจะรู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ ให้ชม บุผนังหลังคาค่ะ บุผนังหลังคาก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อกันที่ ห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ คันนี้นะคะมีอะไรนะเขาเรียก กันสาดคิ้วกันสาดใช่ไหมคะ <laughs> คิ้วกันสาดที่ ประตูทั้ง4บานค่ะ ช่วยในเรื่องของ การ ลู่ลมแล้วก็ในเรื่องของ เวลาจอด ที่แดดร้อนๆสามารถแง้มกระจกลงมาได้ด้วยนะคะ ด้านท้ายค่ะ ดูจากในคลิปเราเห็นชัดไหมคะ น่าจะแสงมันสว่างไปหน่อยขออนุญาตปรับนิดนึงค่ะ อันนี้ก็มืดเกินไปนิดนึงเนาะ <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่นะ โอเค นี่เลยสภาพเบาะเป็นยังไงคะ ถามเองตอบเองสภาพเบาะคือสวยเหมือนอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ อันนี้นี่คือกว้างมากนะ กว้างมากๆเลย เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวเลยค่ะ ใช้ได้ระยะยาว อันนี้อยากจะบอกว่า Toyota Altis นะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ ตัว e-Sport ราคานะคะ คันนี้อยู่ที่ <laughs> ลีลานะวันนี้ 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคา 469,000 บาทนะคะ ปี 2015 ค่ะ รุ่นสปอร์ต ถือว่าราคาดีมากๆนะคะ คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ จัดเต็มได้เลย ผ่อนระยะยาวก็ 84 งวดค่ะ นี่เลยโลโก้ 1.8S เครื่องยนต์ 1,800 เนี่ยเป็น Dual VVTi นะคะ คันนี้ก็คือความประหยัดน้ำมันเนี่ย เป็นที่ร่ำลือกันอยู่แล้ว ใช้ได้ระยะยาวไปทางไกลอย่างเงี้ยก็คือ ประหยัดเยอะมากในช่วงน้ำมันที่มันแพงๆ เราต้องใช้เครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดเนาะ มีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ถึง 2 จุดเลยค่ะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว พร้อมด้วยตัวโลโก้ e-Sport จากโรงงานเลยนะคะ 1.8 S e-Sport นะคะ คันนี้สามารถที่จะแบบ เปิด ด้วยอะไรนะ เปิดท้ายด้วยรีโมท ปึ้งขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ สปริงดีมากค่ะคุณลูกค้า <laughs> ตัวนี้เป็นตัวไฟเบรก ด้านท้ายก็เป็นยังไง กว้างเหมือนเดิม กว้างมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ขับทางไกลก็สบาย ขับในเมืองก็ประหยัดค่ะ Toyota Altis เนี่ยขายดีนะบอกได้เลยเป็นรุ่นที่ ดูแล้วมันทรงมันดูสปอร์ตทันสมัยไม่น่าเบื่อ น้ำมันก็สามารถเติมได้ตั้งแต่ E20 นะคะ 9195 ได้หมดเลยนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆ นี่เลยค่ะให้ชม เดี๋ยวจะขยับกล้องถอย ให้ดูนะว่านี่เป็นไงบ้าง สวยจริงๆเลยค่ะ รถคันนี้นะคะจอดโชว์อยู่ที่ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่นะคะ อยู่ที่ศูนย์ <laughs> อยู่ เริ่มพูดยาวเริ่มเพี้ยน ศูนย์ Millennium Auto นะคะ หลังโลตัสหน้าโรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่ค่ะ ก็เข้ามาชมรถจริงๆได้ที่โชว์รูมนะคะ หรือต้องการรูปนะคะ ต้องการวิดีโอเพิ่มเติม ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ